สวัสดีเพื่อนๆชาวเซเว่นไนท์นะกลับมาพบกับบรรยากาศ guild war อีกแล้วนะฮะ ก็เป็นแมตช์ที่ 9 เจอที่ 13 นะฮะใครชนะน่าจะขึ้นไปที่ 5 ที่ 6 นะฮะ แล้วก็มีลุ้นชนะรอบหน้าน่าจะติด top 3 ได้นะครับ ที่ 3 ถึงที่ 4 นะฮะ ก็คะแนนตอนนี้ครับค่อนข้างขาดแล้วนะฮะแต่ก็ต้องทำเหรียญให้เยอะที่สุดนะฮะ เพราะว่าคะแนนกิวผมตามกิวอื่นค่อนข้างเยอะนะฮะ ตอนนี้ก็ 71 นะฮะเหลืออยู่ทั้งหมด 5 ดาบครับ มีผม2ดาบนะครับคุณโอ๊ต2ดาบแล้วก็คุณต้อมดาบหนึ่งนะฮะ ตอนนี้ก็71แต้มนะฮะก็จะพยายามทำให้เยอะที่สุดแล้วกันนะครับ ก็สำหรับบ้านที่เว้นไว้น่าจะไม่ตีนะก็จะเป็นเบอร์นี้ฮะ โอ้ไม่ไหวอะโป้36เหมือนโดนรังแกนะฮะ ก็คงเว้นไว้นะ ก็ที่ผมจะต้องตีนะก็จะเป็น ถ้าผมพลาดก็มีคุณโอ๊ตลองอีกทีนะ17ครับ นะฮะโอ้โหเจฟ40ลิง36โป้30นะแต่ลิง36ข้างหน้าไม่น่ากลัวเท่าไหร่เนี่ย แล้วก็อีกบ้านหนึ่งฮะเป็นหมายเลข25นะฮะ นี่ครับ เป็นโป้สไปนะฮะแล้วก็ไอรีน36ลูดี้38ตอน40นะ ก็เดี๋ยวมาดูกันครับว่าตี2รอบเนี่ยทำได้ไหมนะ สัก4เหรียญนะฮะ ก่อนตีทุกครั้งเราต้องไปเช็ค skill นะฮะ โอเคครับผม เบอร์17ก่อนนะฮะ จัดครับผม คือยาวๆนะ ไปลงกระแทกหน้าเอสไป1ทีฮะต่อยลิงอีก1ทีนะ ตามด้วยมัดฮะติดไหมฮะไม่มีสไปร์ฮะ โอเคครับ โอ้ยแต่เจฟไม่ติดฮะ เจฟ40ยืนหน้ายังไม่ติดนะ ฟาดเจฟไปชิวหาย1รอบครับ เฮดล่วงฮะ เป่ามาครับโอ้สบายฮะยืนหน้ารับได้ฮะ ลิงตายเกิดโอเค2ตัว แถมอีก1โอ้ยอย่างนี้เบาๆฮะ ตัวจริงอยู่ข้างล่างนะ ไปลง skill บนครับ ต่อยลิงหน้าสั่นฮะโอเคครับ กินชิวอีก1ทีฮะเจ๊เป่าอีกรอบฮะ โอ้โป้ไอสไปล่วงนะฮะ ไม่งั้นลุ้น3เหมือนกันนะ แต่คิดว่าไม่ได้หรอกเอา2พอ นะฮะไม่โลภฮะ ชนะหรือเปล่าเหอะ <laughs> เอาชนะโอ้โห สวนอีก แม่ง เล็งเทิร์นไปครับ โป้ตรงข้ามมองไม่เห็นว่าชิวหมดยังนะติดชื่อนะ โอเคฮะเจ็ดล่วงฮะ น่าจะ2นะ เฮ้ยถ้าตีตายอาจจะ3เพราะว่าลิงออกลูกพอดีนะฮะเต็มช่องพอดีนะฮะ ไม่แน่โอ้เลย7 นาทีไปแล้วนะฮะ กระโดดทีบ1 ที 2 ทีเรียบร้อยฮะเลยเวลาฮะ ไม่งั้นได้3นะเพราะว่าลิงเกิดมาครบ5ช่องพอดี เสียดายฮะ บ้านแรกได้2นะครับไปต่อครับ ก็เป็นเบอร์25นะ ใช่ป่ะ25เนาะโอเคลุย มีสไปค์กันสถานะฮะลุ้นโป้ออกเร่งเทิร์นไวๆแล้วกัน นะครับจะได้เปรียบนะ กระแทกไอรีนหน้าสั่นนะโอ้โหอารากอนเอาไป1 ดอก นะเร่งนั่นไง โอ้มีลุ้น3นะถ้าผมไม่ตายนะ ว่า เดฟเขาอ่อนแล้วฮะถ้างี้ฮะ นี่ฮะยิงหมิงไม่เป็นไรครับ โอ้ยเหมือนเลี้ยงมาจากบ้าน3เป้า ยาไปล่วงเลยดอกเดียวนะ โอ้ไม่แน่เหมือนกันนะฮะเพราะว่าหมิงอมตะโดน เร่งไปแล้วนะฮะ ถ้าโดนโป้ควงอีกรอบก็ไม่แน่เหมือนกันนะ เนี่ยฮะเกือบตายแล้ว โอ้ยอารากอนมันไม่ล่วงฮะ ช็อต5ตัวติดไหม ไม่ติด โอเคฮะตัวหลังรอดครับ โอ้ย skill บอลติด cooldown ฮะ รอครับ โป้ควงเร่ง turn แพ้เอานะเนี่ย เดี๋ยวไปลงฮะโอ้ฮีโร่ของหมู่บ้าน นะฮะไม่ใช่เล่นๆนะฮะ แล้วโป้เพิ่งออกเร่ง turn ไปโอ้ยอย่าช็อตนะ เดอะช็อตว่ะ งานงอก เร่ง turn อีกรอบครับ โหชิวหมดนะโหอย่างนี้เหนื่อยแล้ว โอ้โดนกระทำชำเรา โอเคฮะ turn ไอรีนช็อตกำลังจะหมดนะฮะ ไม่จำไม่ได้โป้มันเหลือกี่ชิวอะดิ ออก speed ออกเคาน์เตอร์รัวๆก็มีสิทธิ์นะฮะกระพริบแล้วครับ อีกทีครับ สวน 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 โอ้ไปหลงโชว์ฮะ ได้มา1ครับ ก็สรุปได้มา2กับ1นะครับ ก็ได้3เหรียญนะฮะ ก็เป็น74นะฮะก็ลุ้นคุณโอ๊ตนะฮะได้สัก3เหรียญไหมนะฮะคุณต้อมอีกสักเหรียญก็เป็น4ประมาณ78นะฮะเรามาพบกันใหม่แมตช์หน้านะ ก็เรียกว่าที่ทำมาทั้งเดือนก็มาวัดกันแมตช์หน้าแมตช์สุดท้ายครับ จะทำได้ไหมนะฮะรอดูกันนะครับ กด subscribe ติดตามไม่ได้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้ากับ Guild War นะฮะ สวัสดีครับ